เอาเลยครับ ลูกหลานรุ่นหลังยังรู้จักผู้ใหญ่มี
โอ้โห
คุณธรรมน่ารัก
อร่อยจริง
นะครับปายา เดี๋ยวมันฮ้อนนะครับมื้อนี้ อย่างไหนคือปลาสวายบ้านเฮาบ่ แซ่บบ่ครับ
ครับ
นั่น
บ้านเฮาหลาย
แล้วก็ตำรวจครับผมพี่เพชรรัตน์
แก บ่มีหมู่บ้านตัวน้อย
เอากี่เดือนเนี่ยเอากี่เดือนเนี่ย
เอาไอ้จะค้ำไหม
เฮ้ย
เร็ว
เพื่อจะออกเนี่ย
ค้ำหนึ่งไปเลยนี่
อร่อย
มาทานครับไอ้ไส้น่ารัก
เพราะว่า
ขอจะค้ำมาที่นี่
อร่อยแซ่บ
เนี่ยเพี้ยนเนี่ย
อ๋อ
มาออกคลิปมา พี่อีหมอ
นี่ที่เด็ดเลยนี่ครับผมเมนูนี่
บ่
ครับ
มักบ่มักก็อย่างมัก
ปลาปอง
กินสองคนกับผมเมียกับอิมนี่ป๋องเดียวผมว่า
งาม
ผมแซ่บพร้อม ให้มันแจ่วแซงสิสุดยอดเลยครับปลากระป๋อง
หาคนก็อีน้องเขา
เอาไปยะ เดี๋ยวสิลองกัน ลองแกงเห็ดเบิ่งกันนะครับมาที่นี่ ธรรมดาแกงเห็ด แต่มาปีอยู่บ้านยังบ่แบบสดใสปานนี้เลยครับลูกสาวแกงบ่ครับ คือแม่นแกง
ยายมนยายมน
อันนี้
ยายมนแกง้
โอ อันนี้เคยเลี้ยงมาเนี่ยครับนะสุดยอดเลยครับ
อืมงาม
เฮ็ดสะอาดมากเลยแต่น้อยๆมันเคยกวยอูท่านแทนแม่แม่ไปดำนานี่ครับ
นี่เลยกันเนาะ
เฮียนไกลกัน แซ่บเลยครับ
หมอเว้าอยู่
บ่มีขี้ดินอิหยังเลยล้างถึงฝีมือมาก สุดยอด นี่ครับขอบคุณแซ่บๆมานี่ นี่ครับขอบคุณสปอนเซอร์ครับผมคนทอดกับแกล้มหมึกทอดใครสนใจก็ พิมพ์นะครับใน Google กูหมักมึงทอดเอามานี่ครับว่ามีเครื่องทอดก็อบเอาเลยครับ
หมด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  กินหัวจะพอไปคุ้มไรกี่ลาม
โอ้นี่แหมให้ปลายาซิมให้เบิ่งครับสุดท้ายงามครับผมมีวาซาบิให้แบบเต็มๆเนาะครับเนาะ
เพียน โอ้ยสุดยอดเลย
แซ่บเลยครับผมแบบเนื้อๆเต็มๆเลยครับแต่ของสดดีอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วง
สายแดงก็ต้องการ
นี่ครับ
จริง นี่เราปะ
คือ
สายแดงก็ต้องการ
พี่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ครับบรรยากาศร้านครับผมทางไปสามเซียว อีสานลำซิ่งนะครับทางนั้นโหสวยมากครับไฟสวย นิดนึงครับ ครับตอนนี้กำลังรอน้ำมันเดือดนะครับผม กระทะใหญ่เลย เดี๋ยวพี่ทูลขายก๋วยเตี๋ยวก่อน หอมมากเลยครับหอมกินแบบเนื้อตุ๋นลูกชิ้นแบบช่ำแบบกำลังถึงน้ำร้อนแบบลวกแบบ เดี๋ยวสิซิมก่อนกลับอยู่ครับผมรอเบิ่ง จัดเต็มเหมือนกันครับ พี่ทูลขายของก่อน
โชว์หน่อย
นี่ครับกลับบ้านก็สั่งเป็นถุงเอาไปเก็บผักได้ตามสบายเลยชอบอะไรก็หยิบเอาเลย เดี๋ยวมีเราเซ็นแบบนี่ครับบะหมี่เลยรอบนี้
ถ้าตะแกรงนั้นมันอ่อนนี่สิบ่ได้เลยนะ ต้องสู้ต้ม
กรอบแต่ที่เรานะครับผมครับทอดปากเป็ดคนรักกับแก้มกูหมักมึงทอดนะครับ โดยฝีมือพ่อขาร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ทูนครับผม
แล้วก๋วยเตี๋ยวครับแชมป์
เดี๋ยวแชมป์ลูกชิ้นแบบโนหนึ่ง
มันกินอร่อยมาก
มาครับ เตาแก๊สละต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวมาเลยครับโอ้ยแรงมากที่นี่ รับรองกรอบมากครับ เป็นแบบนี้ครับ ทอดปากเป็ด
ตัว
พี่โต้งจะไปไซอยู่นี่ หรือว่าได้กลับบ้าน
ยังบ่หนูอยู่นั่นตรงนั้น
โอเค มาครับเหล่าดีๆแล้วก็กับแก้มสวยๆครับวันนี้ ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ทูนครับ
น้ำซุปอร่อยมาก
ให้พี่ชิมก่อน เดี๋ยวผมดินเล่าให้
ปลาเป็ด
คนรักกับแก้มกูบักมึงทอดนะครับผมโฆษณาให้สปอนเซอร์ผมหน่อยพี่วุฒิ
เอาอีกแล้ว
เล่าก่อนพี่ โห นะ
เสียง
เมียด่าแล้ว
มอแม่ฮัลโหล
ขอชิมก่อนครับผมจะคำก่อน อันนี้ฝีมือเจ้าของร้านทอดเลยครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสิทอดแซ่บขนาดใด
โอ้กรอบว่ะ เทียบมึงด้วยใช้มึงด้วย พี่เป็นแดง
ขอกินแบบที่ศพเลย
ไปดู
โอ้ยกรอบมากเดี๋ยวครับน้อง มาครับ
ไปครับผมพี่
มาคำหนึ่งก่อนนะครับผม
ครับผมโอ้แนวแสบตัวนี้
เอาให้น้องให้ลูกสาวหน่อย
ปลาเป็ดปลาเป็ด
ครับผมได้แล้วครับพี่
เอาอีกเอาอีกครับฝากน้องสาวเห็นน้องสาวมา
ขอบคุณครับ
ชิมก่อน
ทอดปากเป็ดครับแสบครับ พันธุ์ซิมันยังว่าแสบหรือหอม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอเคครับ
กรอบหอมครับผม นิ่มอร่อย
นะครับน้องมาซื้อกับเขาวก่อนกลับบ้าน
<laughs> ครับผม
ของครับ
ขอบคุณครับ
วิเคนจะบอกสิ่ง
มาครับประเทศนี้
มันมีโทรศัพท์
ดิ้นไหมครับผม
มันบ่เอา
มักได้แซ่บมากเลยครับเป็นพรีเมียมที่โคตรดีเลย ไม่ซูนหน่อยครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึง
อ๋อ
ถ่ายคลิปก่อนพี่
อยู่แบบนี้
อือหือ
อร่อยไหม
กรอบมาก
เป็นไงล่ะ ถอดฝีมือมากเลย พี่ว่าเป็นไง
ทอดปลาเป็ดอร่อยมาก
สุดยอดมากครับผม
เยี่ยม
แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลเพียวทอดหูจักแบบพอดีเลยครับฝีมือ กับแกมที่ดีครับมื่อนี้สุดยอดมาก
ผมบอกซื้อเรามาเลยมันกินแล้ว
<laughs> เนี่ยคนทอดต้องเอา3ลิ้นเลยเร็ว
โอ้ เอาแม่คนทอด
จังเรียกเก่ง คำเดียวไปเลย
อุ้ย
ครับเดี๋ยวจัดก๋วยเตี๋ยวสุดท้ายให้ดูแซ่บๆ
กินแบบนี้แล้วกัน
อือหือ
แซ่บมากพี่ทอดได้เซียนนี่ครับพ่อค้าของแท้ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลนะครับจะคำ
ขาดทุน ขาดทุน
ครับลิ้น
<laughs>
ฝีมือยังนุ่มๆแบบฉ่ำๆพร้อมไหมครับแต่ก็มันกินได้ครับ
โอ้ป่าไปก็เที่ยวได้ <laughs> ป่าไป
พี่อะไรครับนี่มาเล่นกับเพื่อนพี่วุฒิ
พี่ หันหน้าไปดิ
เร็ว
อัญชลี
ครับพี่เพิ่นมาสั่งก๋วยเตี๋ยวแบบโอ้
โอ้ยด่าเหี้ยมมากเลย
นี่ครับปกติจะได้แบบลูกชิ้น 3ลูกพร้อมนะครับลูกชิ้นแซมนี่โคตรแซ่บนะผมบอกเลยแล้ววันนี้เรามีพิเศษปากเป็ดทอด
ไม่สนใจใครเลย อีแถวโดนเลย
พี่อะไรครับชื่ออะไรครับ
กูรู้ปากเบี้ยวกูชิ
มึงปากเบี้ยว
<laughs>
ทายก่อนขนาดน้องไฟ
หยิบเลยครับหยิบเลยไป เร็ว เฮ้ยน้องอะไรคะน่ะ อันนี้ค่ะ ยิ้มหวานกันเร็ว มาพี่โต่งมาพี่โต่งเราไม่ กินเบียร์ครับ ส้มตำแล้วก็โอ้โหที่เด็ดเลยนี่ บุกเกียวก็นี่ด้วยนี่อันนี้ให้สั่งโลก่อน ไม่เจอกันนานครับ เนี่ย ชอบมากเลยครับน้ำไม้ต้ม สักคำ เจอดี หวานเจี๊ยบ
เอามาอย่างอีกประหนึ่งปีกไก่
แต่มันถืออันนั้นมาบรู้นี่ปีกปากเป็ดทอดไปแบบ
อะไรกันนะ
ฮะ
นี้นะครับ
ในเดี๋ยวพี่ทุ่มครับ
มาครับส้มตำ ร้านพี่โต้ง แซ่บมาก
เมื่อกี้อยู่ไหนเห็นบ่
หอมปูดองด้วย ครับ
หลังตู้เย็นนี่บ่
มีมะกอกด้วยความที่เด็ด
นี่ตี
อาร์ตฝีมือครับ เปรี้ยวหวานนัวลึก น้ำเขานี่โคตรดี ว้าว อันนี้เม็ดสวยมากเลยครับผม
พี่หอย
เนี่ยที่เด็ดเลย
มีหอยอย่างนะครับหอย
โอโปครับ
ร้านเป็นไหนครับสุด
มาแล้วครับ ข้าวเหนียวหมูย่าง
อ่ะไหนที่นู่น
แซ่บมากเลย เป็นนมครับนมย่าง สุดยอดมาก อีกเอาอีกเอาอีก
อาจารย์สวย อายิ้มหวานด้วย น้ำตาท่านเบิดอยู่ มันก็ขึ้นรถมันก็มาขึ้นกัน ชี้ว่าของอันนี้หรอ
ว้าวมากเลย
ตัวอย่าง
แต่เห็ดเป็นหมูหันนี่ก็งามเลยครับหมูหน่อยหนึ่งตัวเลยด้วยนี่
หมูหน่อยได้อีกหลายตัวในบังฟิต
มีบ้านพี่โต้งอีกนะครับวันนี้ มีผู้ใหญ่ด้วย เดี๋ยวมาซิมกันครับผมพูดได้มากเลยพี่
ไอ้นี่แล้ว
ว้าว โอ้โหนิ่มๆครับผม กินแบบสูตรผมเอง
แต่มันเต้นเอาว่าอยากไปเต้น
แต่ก็ต้องมีเบิร์นครับต้องสองตัว
บ้า
พริกไหม เม็ดงามมากเลย มีทั้งหนังทั้งเนื้อ แซ่บมากครับผม นี่ครับ
ได้ยินอะไรกินอ่ะ
ลองแบบคุยแจ่วบองบ้างครับลอง
ส้มตำเหรอ อะไรที่ทำงานไปด้วย
ผมมาเลยตั๊กแตนเลี้ยงวังซัมมอนี่โน่นหนึ่งนะครับผมเลี้ยงทุกหลังคา
ไปหมดละลาแต่มันก็ต้องมีอาหาร กูจะเจ๊กู ไม่ให้เห็นผู้เดียวกูก็จนผู้เดียวเนาะ
เนี่ย เต็มคำ
หลังไม่ให้
แชร์กันเนาะ
เอาต้องให้เมคความแม่
ถามไหมครับ ไป ไง ตัวจริงต้องยกเบียร์ด้วย แซ่บมากเลยครับคากิหน่อยนี่แซ่บแน่นอนแต่โอ้อย่างหมูแซ่บครับ ส้มตำแซ่บๆโน่นหนึ่งอยู่นี่ เป็นไงครับวันนี้
นัวนัว
กูได้ต่ำเอาเหมือนนี้หมูเลยนี่
ผงชูรสยี่ห้อหยัง
นี่ครับแป๊บเดียวหมดเลยทอดตั๊กแตนให้กินเลยครับเลี้ยงไว้แบบโคตรเยอะ โอ้โหครับผม เมื่อกี้นี่ทอดได้กรอบพอดีเลยพี่ สายปิกนิก สายแคมปิ้งเหมือนกันนะครับมาที่ตรง กินเป็นขี้โคออกแล้ว
ปลา
แต่รอมากที่มันนี้สดใส เดี๋ยวเราสีครับบางตัวมันจะเป็นสีแดงบางตัวจะเป็นดำนะ
เป็นขั้น
นี่นะครับ คือวันนี้ผมกำลังแยกพันธุ์เลยครับคือพันธุ์แบบข้อขวดแซ่บๆเลยครับผม
เปิดน้ำให้เลยตั้งใจด้วย
นี่ทีเด็ด ยอด
แต่แม่บุญลำนี่เข้ม
ทอดแล้วมันจะออกเป็นแดงๆเลย
อันนี้ใส่ซ้ำกันแต่แม่บุญลำบ่เข้ม
อันนี้สุดเท่าไรแล้วพี่นี่
ว้าวสำหรับท่านนึงก็เลยกินเด้อ
80 บาท
เขาถามเท่าไหร่ก็ตอบราคาไปสิครับ
เอามันมูลค่ามันทางใจมันไม่ได้ไง
ขีดละ 50
เอาตกลงมึงจะขายตั๊กแตนไหมเนี่ย
ครับบ่ได้
ช่างเต้ช่างเต้ใส่รสดีนะคะ
โซเดียม
โอ้ โหพอแล้วพอแล้วล่ะ
เขย่าเลย
ร่อนร่อนร่อน
โอ้สายร่อน
ยังไงล่ะครับผมคนไหนดีจริง
มันเค็มนะเว้ย
พอดีผมว่า ชิมก่อนเลยครับ
กินไม่เป็น
ได้เอาขี้ออกว่าครับพี่โต้งนี่
บีขี้ไม่ได้ค่ะ
ว่าทอดเบิร์ตโตเบิร์ตปีกเลย ความเลี้ยงยากครับ
มันเอตาปะเหรอ
อาหารอวกาศ
เอตาปะ
ไม่ต้องออกเลยครับผมแซ่บมาก มันกินใบอ้อยแล้ว
กินตัวเนี้ยค่ะตัวนั้นน่ะมันเด็ดเลย
กินใบอ้อยครับผมเห็นเนี่ยเขาจะเอาใบอ้อยใช่
จริงๆใส่ใบเตยหน่อยไหม
ครับนี่แซ่บอู้แซ่บมากเลย พี่รุ่น
พี่รุ่นนี่
ต้องเหลาแรงๆเลยประมาณเมนูนี่
พี่ตึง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 หยิบตั๊กแตนเลยค่ะ
มึงไปดูตัวไหนมาตีตั๊กแตนตัวไหนเมื่อกี้
เหลาแรงๆเลยผม
อร่อยจนศึกมากิน
ไส้มันจะออกมาด้วยครับ ไส้เขาจะออกมาปุ๊บแล้วก็
นี่คือการกินที่ถูกวิธี
จนศึกมากินตอนเย็นครับ
พี่ตึงครับผม
ตกลงมึงไม่ขายตั๊กแตนไงเนี่ยเขาอุตส่าห์รีวิว
ไม่
ซื้อมากินมากเลยเนี่ย
ไหนฮะซิม
เก็บไว้แดกเองคนรวย
ไม่หรอ
ระหว่างเด็กอันนี้ครับผมโน่นนึงอีหลีครับสุดยอดรสดีพอดีเลย
เลี้ยงไปแดก
ว้าวปีกไม่ต้องทิ้ง
มันกัดข้อ
อื้อหือ
มันยึดต่อไปได้ดีเดี๋ยวขอ
จับมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม
เป็นยังไงห้องเต้นมันติดตรงกันปกติกับหลิมมันนี่แต่เที่ยงกันเลยก็เป็นยัง
อันนี้ดังไหมครับนี่ เดี๋ยวน้ำจิ้มแบบเยิ้มๆ หวาน เครื่องจิ้มแบบซีอิ๊วดำนะ
หมกสมองหมู
แซ่บมากเลยครับ เนี่ยคนคำชิมหน่อยครับผมโอ้ชิ้นหนึ่ง แซ่บเลยครับผมมีกลิ่นสาบข้าวของหมูเลยแล้วก็น้ำจิ้มหวานๆมันไข่ซีฟู้ดก็น่าที่แบบ ตำบักหุ่งเมื่อกี้นี่นะครับเด็ด แซ่บมาก ขอลองหน่อยครับ
อร่อย
ครับพริกข้าวเจ้าเฮ็ดดีเลยครับเป็นพริกแบบเป็นตอนเป็นตอนแต่ว่าแบบแซ่บมากเลย ตัวหน่อย อ้ำเลยครับไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบ เป็นไงล่ะ ดูข้าง